แอฟ ทักษอรพูดถึงหมวดอ๋อใครได้ฟังถึงกับยิ้มตาม แอฟ ทักษอรเผยชัดสัมพันธ์หมวดอ๋อหลังมีคนจับตาภาพถ่ายคู่ช่วงปีใหม่พร้อมพูดชัดลุ้นขึ้นไหมในครั้งนี้แม้ว่าจะเลิกรากันไปนานกว่าสิบปีแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งมิตรภาพดีๆและความหวังที่ดีให้กันเสมอสำหรับความสัมพันธ์ของแอฟ ทักษอรและอดีตหวานใจหมวดอ๋อที่ก่อนหน้านี้ช่วงวันคริสต์มาสก็มีภาพทั้งคู่ไปร่วมฉลองด้วยกันกับครอบครัวไปร่วมฉลองด้วยกันกับครอบครัวจนเกิดกระแสจิ้นเชียร์สนั่นอยากเห็นทั้งสองลมพัดหวนกันอีกครั้งล่าสุดสาวแอฟก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าเป็นพี่น้องกันค่ะตั้งนานแล้วค่ะพี่อ๋อน่าจะเป็นพี่ที่รู้จักและดูแลกันมา สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วเอาเป็นว่าตั้งแต่แอฟเด็กๆค่ะจนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะที่ยังรักและยังดูแลกันอยู่รวมถึงตอนนี้มาดูแลรุ่นหลานแล้วค่ะก็ขอบคุณพี่อ๋อที่อยู่กันมาเรื่อยๆค่ะขอบคุณผ่านสื่อไปด้วยอีกทีนึงคือทางพี่อ๋อและครอบครัวก็น่ารักมากๆใจดีกับแอฟมาตลอดดูแลกันหมดเลยรวมไปถึงพี่น้องพี่อ๋อก็ดูแลมาถึงปีใหม่ด้วยค่ะตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เราได้มีพี่ชายที่แสนดีแล้วก็คือทางครอบครัวเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะรู้สึกโชคดีเขาก็ห่วงค่ะเอาตรงๆตอนนี้ก็หลายๆอย่างคือคุณพ่อแอฟไม่สบายด้วยก็มีหลายๆส่วนที่พี่อ๋อช่วยดูแลแอฟตรงนี้เพราะตอนนี้แอฟก็อาจจะไม่มีที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะถามว่าไม่ต้องลุ้นใช่ไหมแอฟตอบว่าไม่ต้องค่ะใครดูอยู่ก็ไม่รู้จะกล้าเข้ามาด่านหรือเปล่าเจอคนนี้